คู่นำรายการเนี่ยยังไม่ขึ้นครับคู่รองก็ยังนะครับ เหลืออีกสองสามคู่ครับโอ้ยสุดยอดครับมันแน่นอน แต่น่าจะเป็นคู่ที่มันอีกคู่หนึ่ง คู่นี้นี่น่าจะมันอีกคู่หนึ่งครับ อย่าเหี่ยวอย่าหมดอย่าเหี่ยวอย่าหมด อยู่ที่ เนื้อนมไข่ของไทยดี เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ภาพนี้นี่ ภาพกีฬามันๆครับ โอ้โห กำลังจะมาครับกำลังจะมา ดอกเดียวครับดอกเดียว รางวัลเตะก้านคอเนี่ยไปรับที่ช่องสามครับ รับเดิมพันครับรับเดิมพัน ห้าตัวลงมารับข้างล่างเดิมพันครับ แม่กำลังจะมาครับ หนองบัวลำพูครับเป็นฝ่ายกำชัยชนะครับ สวนทางครับตีเล็กครับเร็ว สวนทางครับตีเล็กครับ ศิลปศิษย์เอกศิลปะซุปเปอร์บอลครับ เร็วครับช้าแล้ว หลังจากนั้นเป็นบอยกระนวล มิกิ วอซอยตันวางน้ำพันที่เรียบร้อยครับ